ค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง มิถุนาพศหกสาม นะคะ วันนี้สิมารีวิวให้เบิ่งว่ามื้อเนี่ยของพร้อมส่งอยู่ที่จักจักชุด ก็รีวิวว่าที่ช่างเฮ็ดเสร็จแล้ว อ่า เดี๋ยวไล่ให้เบิ่งว่า อันนี้เป็นมือสอด มือสอดของไม้สัก เป็นรางกลมจ้า ปีกค้างคาว ตัวนี้จะอยู่ที่สี่พัน ราคาสิมีสองราคา ปืนช่างละ ก็สิเป็นปีกค้างคาวต่างกันแค่ปีก ปีกค้างคาวสี่พัน ปีกโรลเลอร์สี่พันห้า สิเป็นรางกลมรางเหลี่ยม ราคาเดียวกัน หรือว่าสิเป็นมือสอดกำคอราคาเดียวกัน ต่างกันแค่ปีก งงบ่จ้ะ บ่น่า บ่น่างงเนาะ ต่างกันแค่ปีกเนี่ย ปีก ปีกค้าง ปีกค้างคาวสี่พัน กลมหรือเหลี่ยม รางสิกลม สี่เหลี่ยม สิกำคอหรือมือสอด ราคาเดียวกัน โรลเลอร์ สี่พันห้า สีกลม สี่เหลี่ยม รางหมายถึงราง สีกลม สี่เหลี่ยม ราคาเดียวกัน มือสอดหรือกำคอ ราคาเดียวกัน แล้วก็ถ้าไผบ่มักราง รางเหลี่ยม มันมีรีดปลายกับเจาะลดน้ำหนัก มักแบบใดแจ้งมา ผม ผมมักเจาะลดน้ำหนักเด้อครับ บ่เอารีดปลาย ช่างก็เฮ็ดให้ในราคาสี่พันห้า แต่ถ้าไผสิเอารีดปลาย ก็เฮ็ดได้แต่รีดปลาย บ่ได้เจาะลดน้ำหนักให้ ก็รีดปลายก็รีดปลายแบบนี้เลยจ้ะ รีดปลายก็แบบนี้ ถ้าลดน้ำหนักก็อีกแบบนึง เป็น เป็นรูๆเจาะเจาะ เจาะสล็อตบ่ เพิ่นเอิ้นสล็อตบ่จ้ะ ก็ประมาณนี้ เฮ็ดได้เลือกได้อย่างเดียว ในการเฮ็ด ช่างเพิ่นเฮ็ดให้แค่อย่างเดียวจ้ะ ตัวนี้ก็สี่พันห้า อุปกรณ์พร้อมยิงก็มีตามนี้ เป็นท่อ พี ซี พันสาย ลูกสี่ลูก ยางสองชุด นี่คือพร้อมยิงของช่างละ แล้วก็สิบ่มีเก็บปลายทาง พวกรางยาวๆนี่ พวกรางพวกปืนนี่สิบ่มีเก็บปลายทาง ถ้าเก็บปลายทางบ่แม่นของช่างละ บ่แม่น บ่ได้ออกจากของช่างละ อาจสิเป็นของคนอื่น แต่เป็นรางของช่างละนี่ รางคือรางเปล่า บ่แม่นชุดพร้อมยิง บ่แม่นชุดบนแบบนี้ บางคนสิเข้าใจผิดหลาย ก็สิเป็นราง รางที่ส่งให้ช่างปกติ แต่บ่แม่นชุดบน ชุดบนก็หมายถึงว่ามีปีกมีไก่ที่ช่างละเฮ็ดออกกับมือน่ะ อันคือชุดบน ชุดบนของช่างละ ก็จะออกจะสิออกแต่ร้านของช่างละ บ่ได้ส่งร้านใด เพราะว่าเฮ็ดบ่ทัน ออเดอร์มันแน่นมันหลายมันเฮ็ดบ่ทันอีหลี ก็เลยบ่ได้ส่งให้ช่างใด ก็สิเป็นประมาณนี้ ช่างละสิเฮ็ดชุดบนกับชุดพร้อมยิง ก็ให้ทักมาทาง ไลน์ เพราะว่าบางเทื่อทักไปทางแชตของช่างละ ช่างละเลาเฮ็ดงานเลาก็สิบ่ว่างอ่าน ลูกค้าก็สิเอ้าผมทักไปแต่โดนแล้วคือบ่อ่านของผม มันอ่านบ่ทัน คาเฮ็ดงาน ถ้าเกิดเฮ็ดได้มาอ่าน ไลน์ ก็สิ สิบ่ทันเฮ็ดงานเคลียร์ลูกค้า ก็เลยเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิบ่ค่อยได้อ่านสิอ่านช่วงดึกดึก ขึ้นมาพู้นจั่งสิได้อ่าน ไลน์ อ่านแชตจั่งซี้จ้ะ ถ้าอยากได้จั่งใดอะ ทางทางร้านน่ะสิมี ไลน์ ประจำอยู่แล้ว สิมีอยู่สองเครื่อง คือรับออเดอร์ลูกค้า ลูกค้าที่ทักมาทางเบอร์โทรหรือว่าทางไอ้อิหยังเกาะ ไอ ดี ทักมา ทางนี้สิรับออเดอร์แล้วสิจดคิวไว้ให้ กะเดี๋ยวไล่ให้เบิ่ง อันนี้กะสิมารับของ อันนี้ก็ทักไปแล้ว พร้อมรับ ก็เป็นมือสอด ไกยึดข้างจ้ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งลูกค้า มีไผแหน่ อันนี้คุณกาญจนานะคะ จันพรมอยู่มหาสารคาม จ้า เป็นล้างร้อยยี่สิบ ล้างเหลี่ยมร้อยยี่สิบ รีดปลายเลี้ยว รีดปลายเลี้ยวแล้วก็ปีกสิบห้าเซนมักสั้นๆ ไปยิงหนูว่า <laughs> แล้วก็ท่อ พี วี ซี พันสาย อย่างอื่นฉันได้เตรียมของให้ ทุกอย่างนี่ท่านได้เตรียมของให้ คือเอามารีวิวให้เบิ่งก่อน ท่านได้เตรียมลูกค้าสั่งหยังเพิ่มท่านได้เตรียมให้ เพราะว่าบ่ทัน มารีวิวให้เบิ่งก่อนว่าเฮ็ดเสร็จแล้วเด้อ คนนี้เตรียมส่งให้แล้ว ให้ลูกค้าสบายใจนำ เพราะว่าลูกค้าสิโอนตังมา ก็รีวิวให้เบิ่งว่าเราพร้อมส่งแล้ว ของเสร็จแล้วลูกค้าก็สิได้สบายใจเนาะ เงินบ่แม่นบาทสองบาทก็เข้าใจอยู่ ว่าเราเฮ็ดเสร็จแล้วเราสิรีวิวให้เบิ่ง ให้มั่นใจว่าช่างร้านนี่ส่งจริง แต่ก็อย่างที่แจ้งรางบ่มีเก็บปลายทาง ถ้าผู้ใดที่ว่าเก็บปลายทางบ่ครับนี่คือคือแจ้งเลยว่าบ่ได้เก็บ ที่ที่โอนอย่างเดียวโอนก็บ่ทันแล้ว ลูกค้าก็แย่งกันโอนอยู่ว่าซั่น อันนี้ก็คุณสมพงษ์ลำปาง รีดปลายเลี้ยวรางร้อยสี่สิบเซนปีกห้าสิบก็ประมาณนี้เดี๋ยวเด้อเฮ็ดให้เบิ่งนี่รีดปลายเลี้ยว เบิ่งออกบ่ความแตกต่างจ้ะก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกคนหนึ่ง คุณอภัสสอภัสราอยู่จันทบุรี อันนี้เป็นรางร้อยยี่รางกลมร้อยยี่ปีกค้างคาวสี่สิบเซนอันนี้ก็เป็นกำคอ ปีกห้าสิบเซนยางตึง ลูกค้าก็ทันได้เขียนชื่อลูกค้าบ่ทันมารีวิวก่อน แต่คนนี้ทักไปแล้วล่ะ เตรียมโอนตังแล้ว คนนี้โอนมาเรียบร้อย คุณธันวาอยู่ลำปางอ่ะพาไปเบิ่งก็เป็นเด้อเด้อเบิ่งเบิ่งงานช่างละ งานก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะเจาะลดน้ำหนักหน้าแล้วก็การเจาะยึด เจาะยึดแล้วก็หมุนน็อตเข้าไปก็ไปถึงก็ไปเจาะตามรูน็อตที่ช่างเพิ่นยึดไว้ให้ช่างละสิเฮ็ดประมาณนี้สิเฮ็ดแบบนี้เลยล่ะ เจาะปีก เจาะไกยึดไว้ให้ ไปถึงไปหมุนน็อตเอาไกยึดบนกะพันท้ายพี่ธันวา อันนี้ก็ราคาสี่พันห้าปีกโลเลอร์ค้างคาวสี่สิบห้าเซนพาไปเบิ่งจ้าก็ประมาณนี้วันนี้ก็มารีวิวเดี๋ยวสิได้แพ็คของแล้ว ไอ้แนะนำให้ลูกค้าก่อนสั่งของให้ไปเช็คเครดิตใน YouTube ก่อนเพื่อความสบายใจ ว่าย้านโกงย้านหยัง โอ้ย ช่างระสิโกงบ่น้อโอนตังไปคือย้านบ่ได้ของก็เข้าใจอยู่ เข้าใจมากมากเลยเพราะว่าเงินน่ะ มันก็จำนวนมากกว่าสิหาได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากแจ้งว่าเสาร์อาทิตย์ร้านสิหยุด เครื่องสิปิด เสาร์อาทิตย์นี่อาจสิปิดเลยล่ะ บางเทื่อก็บ่เปิด เปิดก็ช่วงแลงแลงจ้า สิลางคนก็สิ โอ๊ย ผมโอนตังตังไปผมคือบ่ได้ สิแจ้งไว้ว่าส่วนมากสิแจ้งให้โอนวันจันทร์หรือวันอิหยังนี่แบบคือคือบ่ให้ตรงกับวันหยุด เพราะว่าเดี๋ยวสิไอ้สิกระวนกระวายใจบ่อยากให้ลูกค้ารอนาน อย่างมากก็โอนหนึ่งถึงสองมื้อก็สิส่งของให้ ส่งก็สิส่งเป็นชุด ลางเทื่อก็ได้รีวิว ถ้าถ้าว่างก็ได้รีวิวงานให้เบิ่ง เพราะว่าบ่ว่างก็ฟ้าวแพ็กของก็บ่ได้รีวิว มื้อนี้มื้อนี้ว่างก็เลยรีวิวให้เบิ่ง ก็สิส่งแต่ละมื้อก็สิส่งประมาณนี้ล่ะ รางก็รางชุดบน อันนี้ก็เป็นพร้อมยิงได้สี่กระบอก ประมาณนี้ ลางเทื่อสั่งเพิ่นก็สิไอ้แพร่ภาพสดเฮ็ดงานให้หยังให้เบิ่งว่าเลาเฮ็ดจริงนะ ประมาณนี้ จ้าก็บ่มีหยังแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนแล้วก็คอยติดตาม เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ บางคนก็ใจดีส่งของมาให้ พี่คนนั้นก็ส่งอิหยังวะ อยู่ทางใต้แหม ส่งของมาให้ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับมีส่งหน่อไม้ มีหาเอาหน่อไม้ มีไอ้สะตอมาให้ ขอบคุณค่ะที่รักและเมตตาช่างระ ที่มีน้ำใจให้ก็ประมาณนี้เด้อจ้า มื้อนี้ก็สิรีวิวงาน มื้อสิพลิกสิรีบแพ็คของแล้วสิบ่ทัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ